แฟนๆแห่คอมเมนต์ส่งกำลังใจแน็ก ชาลี พูดแล้วกลางไลฟ์หลังถูกจับตามเลิกเก๋ไก๋ ถูกจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับนักแสดงหนุ่มแน็ก ชาลีและแฟนสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ หลังจากที่มีดราม่าฝ่ายหญิงซ่อนคลิปคู่เอาไว้ ทำเอาแฟนๆหลายคนสงสัยทั้งคู่ผิดใจกัน สถานะของทั้งคู่ยังเหมือนเดิมหรือไม่ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน แน็ก ชาลีได้ออกมาเคลื่อนไหวใน ไอ จี เป็นภาพข้อความที่พูดถึง มิตรรักแฟนเพลงทุกคน ผมหล่อร้อนเงิน ผมสบายดีนะครับ และผมแคร์ทุกคนมากๆ ทุกคนน่ารัก ทุกคนอย่าไปพิมพ์อะไรพาดพิงถึงใครกันเลยนะครับ ผมขอนะ พอดีผมเห็นหลายคนพิมพ์เป็นห่วงผมในหลายที่ แต่ถ้ารักผมจริง อย่าไปพิมพ์อะไรถึงใครเลยนะครับ ผมก็แคร์แล้วก็ห่วง พวกคุณมากๆ พวกคุณพิมพ์ได้แค่แน็กหล่อมาก แน็กหำใหญ่มากก็พอนะ นี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็น ผมเป็นห่วงทุกคนนะ รักครับ เดี๋ยวผมว่างเรามาจัดมินิคอนเสิร์ตรวมคนไม่ตกกะปิกัน อย่าลืมแน็กหล่อมาก แน็กหำใหญ่มาก หลังจากโพสต์นี้ แน็กก็ได้ไลฟ์ในช่วงสั้นๆ มีช่วงหนึ่งที่เจ้าตัวนั้นมีสีหน้าเศร้าและพูดว่าชีวิตเหลือแม่เหลือเพื่อนที่รักทิ้งทุกคนเลย ตอนนี้มาไล่ขอโทษทุกคนเลย ขอโทษนะครับ ไปติดสาวมาขอโทษนะครับผม รักทุกคนนะ รักมากๆด้วย ขอให้ทุกคนมีความสุข ผมเข้มแข็งอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ก่อนที่แน็ก ชาลีจะปิดไลฟ์เกิดอะไรขึ้น หรือทั้งคู่แค่งอนกันเป็นเรื่องธรรมดาของคู่รัก ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยจ้า